หลังจากผ่านไปเกือบ ห้าสิบ ปี ในที่สุดตำรวจก็สามารถระบุตัวผู้ต้องสงสัยในคดีของนักศึกษาฮาร์วาร์ดเจนบริตันได้แล้ว วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันสิบแปด หนังสือพิมพ์ฮาร์วาร์ดคริมสันได้พาดหัวข่าวใหญ่ ประกาศผลการสืบสวนที่รอคอยมานานกว่าครึ่งศตวรรษ พวกคุณคงกำลังสงสัยว่าทำไมถึงต้องใช้เวลานานถึง ห้าสิบ ปี เพียงเพื่อคลี่คลายคดีหนึ่ง คดีนี้มันยากเกินไปหรือเปล่า ไม่มีเบาะแสในที่เกิดเหตุหรือหรือ
และผู้ก่อเหตุหลังจากผ่านไป ห้าสิบ ปี เขาจะยังจำได้หรือไม่ว่าลงมือไปอย่างไร เพื่อจะให้การกับตำรวจ
คำถามทั้งหมดนี้จะได้รับคำตอบในวิดีโอ
และเช่นเคย ก่อนจะไปฟังเนื้อหาหลัก อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่ออัปเดตเรื่องราวคดีที่น่าสนใจที่สุด เช้าวันที่ เจ็ด มกราคม หนึ่งเก้าหกเก้า นักศึกษาระดับบัณฑิตศึกษา สาขามานุษยวิทยา ต่างมารวมตัวกันหน้าห้องสอบ วันนี้เป็นวันที่สำคัญมากในเส้นทางการเรียนและการวิจัยของพวกเขา เพราะผลสอบนี้จะส่งผลโดยตรงต่อการทำวิทยานิพนธ์ปริญญาเอก ดังนั้นทุกคนจึงดูมีสมาธิและตึงเครียด แต่ฮัมฟรีสนักศึกษาหนุ่มก็สังเกตเห็นความผิดปกติบางอย่างได้ทันที นั่นคือเพื่อนร่วมชั้น ซึ่งเป็นคนรักของเขาที่ชื่อเจนบริตตันยังไม่ปรากฏตัว เธอเป็นคนที่ตั้งใจเรียนมาก และขึ้นชื่อเรื่องการตรงต่อเวลา ดังนั้นการขาดสอบในวันที่สำคัญเช่นนี้ จึงเป็นเรื่องที่แปลกมาก เมื่อคิดได้ดังนั้นฮัมฟรีสจึงโทรหาเจนเรื่อยๆ เพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้น แต่สิ่งที่ตอบกลับมา มีเพียงความเงียบ หลังการสอบจบลงฮัมฟรีสรีบวิ่งไปที่อพาร์ตเมนต์ของบริตัน เนื่องจากประตูไม่ได้ล็อก เขาจึงเข้าไปข้างในได้อย่างง่ายดาย เมื่อเข้าไปด้านในฮัมฟรีสตกใจเมื่อเห็นเธอนอนคว่ำหน้าอยู่บนเตียง โดยมีชุดนอนคลุมศีรษะ บนตัวของบริตันมีพรมและเสื้อคลุมขนสัตว์หนาๆปกคลุมอยู่ โดยความเข้าใจว่าคนรักป่วยฮัมฟรีสจึงรีบวิ่งไปห้องข้างๆ และขอให้จิลมิเชลมาช่วยดูอาการ เมื่อมาถึงและตรวจสอบ มิเชลตกใจ เมื่อพบรอยของเหลวสีแดงเปรอะเปื้อนที่ศีรษะของบริตัน
เธอได้หยุดหายใจไปแล้ว ทันทีหลังจากนั้น ตำรวจเคมบริดจ์ถูกเรียกมาที่เกิดเหตุ และเริ่มเก็บหลักฐาน
พวกเขาพบว่าบริตันถูกล่วงละเมิดก่อนที่จะเสียชีวิต ในค่ำวันเดียวกัน ผลการตรวจร่างกาย พบรอยแผลที่ศีรษะ พร้อมกับรอยร้าวของกระดูก รวมถึงรอยฟกช้ำที่แขนของเธอ จากเบาะแสเหล่านี้ ตำรวจสรุปว่า บริตตันถูกทำร้ายจนเสียชีวิตประมาณ สิบ ชั่วโมง ก่อนที่ฮัมฟรีสจะมาพบ ไม่มีทรัพย์สินมีค่าใด ๆ สูญหายไปจากห้องครับ
ผลการตรวจสารพิษแสดงให้เห็นว่าระดับแอลกอฮอล์ในเลือดเป็นลบ แต่ในกระเพาะอาหารของเธอมีระดับแอลกอฮอล์อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์
ซึ่งหมายความว่าไวน์ที่เธอดื่มกับเพื่อนบ้าน ยังไม่ทันได้ดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือด
สิ่งนี้บ่งชี้ว่า เจนถูกทำร้ายทันทีที่เธอกลับมาถึงห้องของตัวเอง
จากลักษณะของบาดแผลที่ศีรษะ ทีมสืบสวนสรุปว่า อาวุธที่ใช้ต้องมีปลายแหลม แต่พวกเขาไม่สามารถระบุได้แน่ชัดว่าเป็นอะไร
ลีโอ ดาเวนพอร์ต นักสืบหลักของคดีนี้ ได้ตั้งข้อสันนิษฐานว่า
มันน่าจะเป็นของมีคมบางอย่าง เช่นขวานหรือมีด
ต่อมาพวกเขาสันนิษฐานว่าก้อนหินขนาด สิบคูณสิบห้า เซนติเมตร ที่บริตันนำกลับมาจากอิหร่าน อาจเป็นสิ่งที่ใช้ก่อเหตุ
เพราะหลังจากเกิดเหตุก้อนหินนั้นก็ได้หายไปอย่างไร้ร่องรอย ในห้องพักก็ไม่พบอาวุธที่เป็นอันตรายใด
พวกเขาพบรอยนิ้วมือหนึ่งรอย แต่มันไม่ตรงกับทั้งของบริตตันและคนรู้จักที่เคยเข้าออกห้องนี้
ตารางเวลาในวันนั้นของบริตันถูกจำลองขึ้นมาใหม่
โดยในคืนวันที่ หก มกราคม หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งเป็นวันจันทร์แรกของปีใหม่ และเป็นวันเปิดเรียนหลังวันหยุด บริตตันและฮัมฟรีสพร้อมเพื่อนร่วมชั้น ได้ไปทานมื้อค่ำที่ร้านอาหารท้องถิ่น จากนั้นทั้งสองคนก็ไปเล่นสเก็ตน้ำแข็งรอบๆพื้นที่คอมมอน
ฮัมฟรีสและบริตตันกลับมาที่อพาร์ตเมนต์ของเธอ ตอนเวลาสี่ทุ่มครึ่ง
พวกเขาคุยกันเรื่องการสอบในเช้าวันรุ่งขึ้น และพักผ่อนดื่มโกโก้ร้อนด้วยกันเล็กน้อย ก่อนที่ฝ่ายชายจะกลับไปตอนห้าทุ่มครึ่ง
หลังจากนั้น บริตันไปที่ห้องของมิเชล ซึ่งอยู่ข้างๆ เพื่อดื่มไวน์จนถึงเที่ยงคืนครึ่ง
ตลอดช่วงเวลานั้น เพื่อนๆและคนรู้จักต่างไม่พบเห็นความผิดปกติใด ๆ ในตัวเธอ
การสืบสวนรอบๆอพาร์ตเมนต์ได้เบาะแสมาเพียงเล็กน้อย
เด็กคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ใกล้ๆเล่าว่า เขาได้ยินเสียงผิดปกติดังขึ้นที่ทางหนีไฟในคืนเกิดเหตุ
เพื่อนบ้านอีกคนของบริตันบอกกับตำรวจว่า เขาเห็นผู้ชายสูงประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร หนักประมาณ เจ็ดสิบเจ็ด กิโลกรัม วิ่งออกจากตึกตอนตีหนึ่งครึ่ง
หนึ่งสัปดาห์ต่อมา การสืบสวนยังคงมืดแปดด้าน
ตำรวจไม่สามารถให้ข้อมูลเบาะแสเพิ่มเติมได้
จอห์น เดรนีอัยการเขตมิดเดิลเซ็กซ์ให้สัมภาษณ์กับนิวยอร์กไทมส์ว่า เราไม่มีเบาะแสอะไรเพิ่มเติมไปกว่าที่รู้ตอนเริ่มสอบสวน และตอนนี้ก็ยังไม่มีผู้ต้องสงสัย
เกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม หนึ่งพันเก้า ร้อยสี่สิบห้า เจน บริตันเป็นลูกสาวของเจ บอย บริตัน รองอธิการบดีวิทยาลัยแรดคลิฟในเคมบริดจ์ซึ่งเป็นวิทยาลัยหญิงในกลุ่มเซเว่นซิสเตอร์ที่มีความเชื่อมโยงกับมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดอันทรงเกียรติ แม่ของเธอ รุธเป็นศาสตราจารย์รับเชิญ เชี่ยวชาญด้านประวัติศาสตร์ยุคกลาง ที่สถาบันการศึกษาวิจัยขั้นสูงแรดคลิฟ ครอบครัวบริตตันอาศัยอยู่ที่นีดแฮมซึ่งเป็นชานเมืองของบอสตัน
ตอนยังเด็ก เจนไบรตันเข้าเรียนที่โรงเรียนดาน่าฮอลล์ โรงเรียนเอกชนในเวลเลสลีย์ นอกจากการเรียน เธอยังชอบขี่ม้า เล่นเปียโน ออร์แกน และวาดภาพ บริตันเคยเรียนสาขามานุษยวิทยาที่วิทยาลัยแรดคลิฟ
ที่นี่วิทยานิพนธ์จบการศึกษาเกี่ยวกับระเบียบวิธีเปรียบเทียบ วิจัยวัฒนธรรมยุคหินเก่าของเธอ ได้รับคะแนนระดับดีเยี่ยม และด้วยผลงานนี้ในปี หนึ่งเก้าหกเจ็ด บริตันจึงได้รับการตอบรับเข้าโปรแกรมบัณฑิตศึกษาของฮาร์วาร์ด
ความสนใจหลักของนักศึกษาหญิงคนนี้คือยุคหินใหม่ ช่วง ห้าพัน ถึง หกพัน ปีก่อนคริสตกาล เมื่อหมู่บ้านยุคแรกเริ่มก่อตัว และสัตว์เริ่มถูกนำมาเลี้ยงเพื่อการเกษตร
ในหนังสือ New York Times นักเขียนโรเบิร์ต ไรโฮได้บรรยายถึงเจน แซนเดอร์ส บริตันว่าเป็นนักศึกษาที่ฉลาด ละเอียดอ่อน และใช้ชีวิตอย่างมีเป้าหมาย
ส่วนเพื่อนของเจนบอกว่า เธอไม่ชอบปาร์ตี้หรือใช้สารเสพติดในโรงเรียน แต่เธอมักจะเข้าร่วมงานสังสรรค์ที่เป็นกันเอง และใจดีกับทุกคน
ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า เจนย้ายเข้ามาอยู่ในอพาร์ตเมนต์ชั้น สี่ ที่เลขที่ หก ถนนยูนิเวอร์ซิตี้ในเคมบริดจ์
ตึกนี้เป็นทรัพย์สินของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด
มันไม่ใช่หอพัก แต่ก็ยังเป็นที่นิยมของนักศึกษาและอาจารย์ เนื่องจากอยู่ใกล้กับบริเวณมหาวิทยาลัยมาก
และจากที่นี่เพียงแค่เดินผ่านไปสองบล็อก ก็สามารถไปถึงจัตุรัสฮาร์วาร์ดได้แล้ว
ในฐานะนักศึกษาที่ขยันขันแข็ง บริตตันใช้เวลาส่วนใหญ่ที่พิพิธภัณฑ์โบราณคดี และชาติพันธุ์วิทยาพีบอดี้ของโรงเรียน
นอกจากการเรียน เธอยังหาเวลาวาดภาพและเลี้ยงเต่ากับแมวเป็นสัตว์เลี้ยง
เมื่อเกิดคดีขึ้น ที่พักของเจนบริตันถูกสื่อและชาวบ้านวิจารณ์ว่าไม่มีความปลอดภัย
นิวยอร์กไทมส์บรรยายว่า มันเป็นสถานที่ที่ทรุดโทรมและสกปรก มีสีลอกร่อนอยู่ทั่วทางเดิน
ส่วนฮาร์วาร์ดคริมสันบรรยายว่าตึกนั้นเต็มไปด้วยขยะและสิ่งสกปรก ไม่มีล็อกที่ประตูภายนอก แม้นักศึกษาจะเคยเรียกร้องให้ฝ่ายจัดการติดตั้งพร้อมระบบสัญญาณเตือนภัยหลายครั้ง
ประตูห้องของบริตตันมีตัวล็อกที่แปลกมาก และเธอก็ไม่ค่อยได้ใช้มัน
ครอบครัวมิเชลบอกว่าเธอมีแผนจะย้ายออกจากตึกในช่วงต้นปีหน้า
อาชญากรรมบนท้องถนนก็เป็นปัญหาที่น่าปวดหัวในบริเวณนี้ ในช่วงไม่กี่เดือนก่อนเกิดเหตุ
อ้างอิงจาก The Tech หนังสือพิมพ์รายสัปดาห์ของนักศึกษาสถาบันเทคโนโลยีแมสซาชูเซตส์ในเคมบริดจ์
นักศึกษาและอาจารย์ฮาร์วาร์ดจำนวนหนึ่ง ตกเป็นเหยื่อการปล้นทรัพย์ในพื้นที่ระหว่างเคมบริดจ์คอมมอนและหอพักแรดคลิฟเมื่อปลายปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด
เพื่อนของบริตันก็เคยถูกคนแปลกหน้าทำร้ายร่างกายที่เคมบริดจ์คอมมอนเช่นกัน
อย่างไรก็ตาม เหตุการณ์นี้ไม่ได้ถูกแจ้งความกับตำรวจ เนื่องจากความสัมพันธ์ระหว่างฮาร์วาร์ดและแรดคลิฟ คดีนี้จึงดึงดูดความสนใจจากสื่อสหรัฐอย่างมาก
นิวยอร์กไทมส์พาดหัวข่าวเกี่ยวกับคดีนี้อย่างต่อเนื่องเป็นเวลาสองสัปดาห์
หนังสือพิมพ์ท้องถิ่นอื่น ๆ ก็ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวของคดีนี้
รายงานข่าวพุ่งเป้าไปที่ความผิดปกติของคดี นั่นคือทั้งร่างของบริตัน พื้นห้อง ผนังและเพดาน ล้วนถูกโรยด้วยผงสีน้ำตาลแดง ซึ่งต่อมาระบุว่าเป็นผงดินแดง
ศาสตราจารย์สตีเฟน วิลเลียมส์ หัวหน้าภาควิชามนุษยวิทยา ให้ข้อมูลว่า ชาวอิหร่านโบราณ และหลายวัฒนธรรมทั่วโลก มักจะโรยผงชนิดนี้บนร่างผู้เสียชีวิต เพื่อเป็นพิธีกรรมทางศพ
ข้อมูลนี้ประกอบกับรายละเอียดที่ว่า มีการนำเสื้อผ้ามาคลุมร่างของบริตันเพื่อปกปิด และไม่มีของมีค่าหายไป ตำรวจจึงเริ่มสันนิษฐานว่าบริตันอาจถูกทำร้ายโดยคนจากฮาร์วาร์ดสถาบันที่เธอเรียนอยู่
หลังจากนั้น ศาสตราจารย์วิลเลียมส์ได้มอบรายชื่อนักศึกษาและอาจารย์ในคณะ หนึ่งร้อย คน ที่อาจจะรู้จักสารนี้ให้กับตำรวจ
วิลเลียมส์ยังปฏิเสธข่าวลือที่ว่ามีความขัดแย้งในทีมนักวิจัยที่อิหร่าน ซึ่งบริตันเข้าร่วม จนนำไปสู่แรงจูงใจในการก่อเหตุ
เขามองว่าไม่มีเรื่องร้ายแรงใด ๆ เกิดขึ้น นอกจากการกระทบกระทั่งเล็กน้อยที่เกิดขึ้นในกลุ่มนักศึกษา ที่ต้องใช้ชีวิตและทำงานใกล้ชิดกันเป็นเวลานาน
อย่างไรก็ตาม แม้จะมีคำปฏิเสธเหล่านั้น หลายคนก็ยังคงถูกจับตามอง
หนึ่งในนั้นคือศาสตราจารย์คาร์ลแลมเบิร์ก คาร์ลอฟสกี้ นักโบราณคดีชื่อดัง ผู้ค้นพบนครที่สาบสูญของอเล็กซานเดอร์มหาราช
ในทางตรงกันข้าม เขาเป็นคนเย่อหยิ่งและก้าวร้าว แถมยังมีความสัมพันธ์ส่วนตัวกับนักศึกษาหญิงหลายคน
ในฐานะที่ปรึกษาคณะของเจน เขาเคยแสดงท่าทีไม่ชอบหน้าเธออย่างชัดเจน โดยไม่มีเหตุผล
เขาเคยให้เจนสอบตกในการสอบครั้งสำคัญ และตักเตือนอย่างรุนแรงว่า อนาคตของเธออาจจะมีปัญหา หากครั้งหน้าทำคะแนนได้ไม่ดีขึ้น
อย่างไรก็ตาม แลมเบิร์กคาร์ลอฟสกี้มีพยานหลักฐานที่อยู่ชัดเจนในคืนเกิดเหตุ
เพื่อหาเบาะแสเพิ่มเติม ตำรวจเคมบริดจ์ถึงกับไปถ่ายวิดีโอในงานศพของเจน ซึ่งจัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบ มกราคมปีเดียวกัน เพื่อดูว่ามีผู้เข้าร่วมคนไหน มีพฤติกรรมน่าสงสัยหรือไม่
ตำรวจยังขอให้ฮัมฟรีสและครอบครัวมิเชลเข้าเครื่องจับเท็จด้วย
ทีมสืบสวนได้พูดคุยกับเกือบทุกคนที่มีชื่ออยู่ในไดอารี่ และสมุดโทรศัพท์เก่าของหญิงสาวผู้โชคร้าย
ส่วนสื่อมวลชน หลังจากไม่ได้รับข้อมูลที่มีค่าเพิ่มเติมจากตำรวจ ก็เริ่มหันไปตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับความสัมพันธ์ส่วนตัวของผู้เสียชีวิตแทน
เพื่อนร่วมสถาบันของบริตันคนหนึ่ง ให้สัมภาษณ์กับนิวยอร์กไทมส์ว่า เธอรู้จักกับคนแปลก ๆ ในเคมบริดจ์มากมาย
พวกที่ชอบเที่ยวเตร่ ซึ่งเป็นกลุ่มคนที่คุณจะไม่จัดให้อยู่ในกลุ่มหัวกะทิของฮาร์วาร์ดหรือแรดคลิฟ
ชายคนนี้ยังยืนยันว่าบริตตันเคยไปงานปาร์ตี้โต้รุ่ง และสนิทสนมกับคนกลุ่มนั้นมาก
สิ่งนี้สร้างข้อสงสัยว่าบางทีผู้ลงมือกับบริตันอาจใช้สารกระตุ้นประสาท ซึ่งเป็นสิ่งที่แพร่หลายในหมู่วัยรุ่นยุคนั้น
ท้ายที่สุด ข้อสันนิษฐานและการคาดเดาเหล่านั้น ก็ไม่ได้นำไปสู่อะไร
การสืบสวนไม่มีข่าวคราวอะไรที่เป็นประโยชน์เพิ่มเติม
คดีนี้ถูกแช่แข็งอย่างเป็นทางการ และถูกลืมเลือนไปโดยสื่อ สาธารณชน และเจ้าหน้าที่เมื่อมีคดีใหม่ๆเกิดขึ้น
แม้จะไม่ได้ประกาศปิดคดี แต่ก็มีเพียงสื่อบางสำนักที่รายงานข่าวบ้างเป็นครั้งคราว และตำรวจก็ปฏิเสธที่จะเปิดเผยสำนวนคดีต้นฉบับ โดยอ้างว่าการสืบสวนยังคงดำเนินอยู่
ในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ โดยความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี ตำรวจได้ทำการตรวจสอบหลักฐานทางชีวภาพที่คนร้ายทิ้งไว้เป็นครั้งแรก อย่างไรก็ตาม ตัวอย่างนี้ไม่ตรงกับประวัติของผู้กระทำผิดที่รู้จักในขณะนั้น และไม่ตรงกับผู้ต้องสงสัยคนใดในการตรวจสอบซ้ำเมื่อปี สองพันหก
นั่นคือข้อมูลใหม่ทั้งหมดเกี่ยวกับคดีนี้ในตลอดเกือบ ห้าสิบ ปี ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ถึงปี สองพันสิบเจ็ด
การสืบสวนหาตัวผู้พรากชีวิตนักศึกษาดีเด่นของฮาร์วาร์ดเพิ่งจะมีความคืบหน้าครั้งใหญ่ในปี สองพันสิบเจ็ด
เมื่อเทคโนโลยี ดี เอ็น เอ สามารถกู้คืนสารพันธุกรรมได้สมบูรณ์ เพื่อการวิเคราะห์เชิงลึก จนสามารถระบุเจ้าของตัวอย่างนี้ได้
เมื่อนำข้อมูลดังกล่าว เข้าสู่ระบบฐานข้อมูล ดี เอ็น เอ ระดับชาติ ก็ได้ชื่อออกมา นั่นคือ ไมเคิล ซัมเตอร์ ชายผู้มีประวัติอาชญากรรมโชกโชน
อย่างไรก็ตาม ในช่วงเวลาที่ผลการสืบสวนออกมา เขาได้เสียชีวิตไปแล้วประมาณ สิบหก ปี ด้วยโรคมะเร็งระยะสุดท้าย
ตามสำนวนคดี ซัมเตอร์อาศัยอยู่ในเคมบริดจ์สมัยยังเด็ก
ในช่วงกลางทศวรรษ หนึ่งพันเก้า
ร้อยหกสิบ เขาทำงานที่ถนนแอโร ซึ่งห่างจากอพาร์ตเมนต์ของเจนบริตตันเพียงหนึ่งไมล์ และคบหากับหญิงสาวคนหนึ่งในเคมบริดจ์
ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า เขาถูกจับและตัดสินว่ามีความผิด ฐานทำร้ายร่างกายผู้หญิงคนหนึ่ง ที่เขาพบบริเวณสถานีรถไฟที่จัตุรัสฮาร์วาร์ด
หลังจากนั้นในปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า ซัมเตอร์ได้ล่วงละเมิดผู้หญิงคนหนึ่งในบอสตัน จึงถูกส่งเข้าคุกอีกครั้งเป็นเวลา สิบห้าถึงยี่สิบ ปี
ปี สองพันหนึ่ง เขาได้รับการปล่อยตัว
ครั้งนี้ซัมเตอร์ไม่มีโอกาสได้ทำร้ายใครอีก เพราะเขาป่วยเป็นโรคร้ายแรง
สิบสาม เดือนหลังจากได้รับอิสรภาพ อดีตนักโทษคนนี้ก็เสียชีวิต
ไม่น่าเชื่อว่าเรื่องราวยังไม่จบลงแค่นั้น สิบหก ปีต่อมา ชื่อของเขาก็ถูกตำรวจขุดคุ้ยขึ้นมาสอบสวน เกี่ยวกับอาชญากรรม ที่ไม่เคยถูกเปิดเผยในอดีต
แต่ก็เพราะเหตุนี้ สาเหตุและแรงจูงใจที่ทำให้เขาต้องพรากชีวิตเจนบริตตันจึงไม่มีวันได้รับคำอธิบายที่ชัดเจน
หลังจากระบุตัวคนร้ายได้ ตำรวจเริ่มตั้งสมมติฐานเกี่ยวกับวิธีการก่อเหตุของซัมเตอร์
จากคำให้การของพยานบางส่วนในช่วงเวลาเกิดเหตุ ระบบรักษาความปลอดภัยของตึกแย่มาก ซัมเตอร์อาจใช้บันไดหนีไฟเพื่อบุกรุกเข้าไปในห้องของบริตัน
เมื่อก่อเหตุเสร็จ ซัมเตอร์ก็กลับทางบันไดหนีไฟและหนีออกจากตึก
เมื่อประเมินส่วนสูงและน้ำหนักของเขาในขณะนั้น ซึ่งอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด เมตร และ แปดสิบสี่ กิโลกรัม ถือว่าใกล้เคียงมากกับคำให้การที่เพื่อนบ้านระบุถึงชายที่วิ่งหนีไปตอนตีหนึ่งครึ่ง
และแม้ว่าผงดินแดงจะมีอิทธิพลอย่างมากต่อรูปคดีในช่วงแรก แต่ตำรวจสรุปว่ามันเป็นเพียงสิ่งที่ทำให้ไขว้เขว หรือก็คือสิ่งที่เบี่ยงเบนความสนใจของทีมสอบสวน
โดยระบุว่าผงสีแดงที่พบบนร่างของบริตันเป็นเพียงเศษสีจากภาพวาดของเธอ เนื่องจากเป็นสีที่ใช้ทั่วไปในการวาดภาพ
ในการแถลงข่าวเมื่อเดือนพฤศจิกายน สองพันสิบแปด แมเรียนไรอัน อัยการเขตมิดเดิลเซ็กซ์ ได้ประกาศผลการสอบสวนครั้งสุดท้ายโดยสรุปว่า
ไมเคิล ซัมเตอร์ ได้รับการระบุว่าเป็นผู้รับผิดชอบต่อคดีของเจน บริตตันในปี หนึ่งเก้าหกเก้า และแม้เขาจะไม่ถูกดำเนินคดีเนื่องจาก
เสียชีวิตไปแล้ว ฉันเชื่อว่าปริศนาเกี่ยวกับผู้ที่พรากชีวิตของเจน บริตตันได้รับการคลี่คลายในที่สุด และคดีนี้ได้ปิดฉากลงอย่างเป็นทางการ
คดีที่ถูกแช่แข็งมายาวนานที่สุดในเขตมิดเดิลเซ็กซ์ได้รับการคลี่คลายหลังจากผ่านไปกว่าครึ่งชีวิต
และในที่สุด เราก็หาตัวคนร้ายเจอ
แต่เขากลับไม่สามารถตอบคำถามนับพันที่สังคมสงสัย เกี่ยวกับรายละเอียดที่น่าสับสนในคดีนี้ได้
คุณพอจะเดาคำอธิบายที่สมเหตุสมผลสำหรับเรื่องทั้งหมดนี้ได้หรือไม่
ทำไมคนร้ายถึงเพ่งเล็งไปที่เจน
ทำไมถึงมีผงสีแดงกระจายอยู่ทั่วห้องของเธอ
และทำไมเขาถึงหนีไปได้โดยไม่ทิ้งเบาะแสหรือร่องรอยที่มีค่าไว้เลย
คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นไว้ที่ด้านล่าง เพื่อร่วมพูดคุยกันได้เลยครับ